ตัวนี้ตัวที่เปลี่ยนหัวใหม่ครับใส่เป็นหัวสีเหลืองตัวนี้จะยิงเตี้ย ยิงประมาณทักไม่เกินสองเมตรแต่ยิงในแนวระนาบประมาณทักศูนย์องศาฮะ ระนาบกับพื้น อ่าตอนนี้เซฟไปละเก้าสิบครับ โซนนี้คือโซนสี่ โซนห้า อ๋อใช้เป็นหัวสปริงเกอร์แบบแบบสเปรย์ โอเคเดี๋ยวดูก่อน อันนี้คือหัวสเปรย์ โอเคเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวปรับปรับเป็นเก้าสิบองศาก่อน ตัวนี้มันสามร้อยหกสิบ อ่าทุกตัวต้องปรับประมาณเก้าสิบองศาแบบนี้ อันนี้หัวหาย โดนหญ้าตัดไปโดนส่วนตรงปลายนั้นมัน ตั้งผิดองศาไปหน่อย คือมันไปตั้ง คนที่มาเปลี่ยนแล้วเขาไม่ตั้งมัน เขามาเปลี่ยนเองแล้วไม่ยอมตั้งคือตั้งไม่เป็นมากกว่า อ่าอันนี้คือวิธีตั้ง อ่านี่เราตั้งเก้าสิบองศา ประมาณสักเก้าสิบ บีบนิดหน่อย โอเค โอ้เดี๋ยวเราจะสาธิตการ ซ่อมหัวให้ โดยช่างแสง เปลี่ยนหัว โอ้โหแล้วหัวหายใช่ไหมตอนนี้
กลับมาก็เจอ
เจอไหม
เจอเบียด น้ำ
อ่าโอ้โหตอนนี้ต้องวิทน้ำนะครับ หาไม่เจอต้องวิทน้ำก่อน คือตอนนี้หัวมันจมไปอยู่ข้างใต้ ครับวิทต่อวิทต่อ มาแล้วมาแล้ว หัวหายอย่างเดียวแล้วแกนหายด้วยเนี่ย แกนหักหัวหัก เป้งแหละ หมดยัง